แก้ไขเพิ่มเติม หน้า สี่สิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้า ชีวิตใหม่นะคะ ข้อ ห้า อันนี้เป็นข้อ ห้า ย่อยนะคะ จากหน้านะคะ สี่สิบสาม นะคะ ในข้อหนึ่งใหญ่นะคะ จะมี ห้า ข้อย่อย อันนี้เป็นข้อที่ข้อย่อยที่ ห้า นะคะ ของหน้า สี่สิบสาม นะคะ ภูผาและน้ำใสขอไปซื้ออะไรที่ไหน ตอบค่ะ ภูผาและน้ำใสขอไปซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบนะคะ ที่ร้านหนังสือนะคะ ในเนื้อหานะคะ ภูผาและน้ำใสขอไปร้านหนังสือนะคะ เพื่อซื้อเครื่องเขียนและหนังสือที่ชอบนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง เขียนหมายเลขหน้าข้อความตามลำดับเรื่อง ก่อนที่จะเขียนหมายเลขนะคะ อ่านก่อนนะคะ ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆ ตามเจ้าหน้าที่ไป ดีนะ ได้กินผักบุ้ง มีวิตามินเอด้วย ตาจะได้หวานไง ภูผารู้สึกสบายใจขึ้น เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ ต่อไปค่ะ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกัน ในธนาคารอากาศเย็นเฉียบ เพราะมีเครื่องปรับอากาศนะคะ ทีนี้ เรียงตามเนื้อหานะคะ เนื้อหานะคะ เรียงลำดับนะคะ ลำ ลำดับแรกก็คือภูผารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ เมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ อันนี้เป็น ลำดับละ ลำดับที่หนึ่งนะคะ คำว่าลำดับนะคะลอลิงนะคะ ลำดับค่ะ ลำดับที่หนึ่งนะคะ ภูผา รู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำ เลขหนึ่งไทยลงไปเลยค่ะ ต่อไปลำดับที่สองนะคะ ข้อสองนะคะ ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผา แล้วค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไป นี่เขียนเลขสองไทยเลยนะคะ กำกับไว้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สาม ในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับอากาศอันนี้เป็น ลำดับที่สามนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่สี่ ดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไงนะคะอันนี้เขียนเลขสี่กำกับไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะลำดับที่ห้านะคะ ใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ำใสก็มีอะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะ ลำดับที่ห้านะคะ ลำดับที่หนึ่ง นะคะภูผา รู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคิดว่ามาส่งเพื่อนรักเข้าโรงเรียนประจำนะคะ ลำดับที่สอง ใบโบกและใบบัวใช้งวงกอดภูผาและค่อยๆก้าวเดินช้าๆตามเจ้าหน้าที่ไปนะคะลำดับที่สามในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับ อากาศนะคะ เพราะมีเครื่องปรับอากาศ ต่อไปค่ะลำ ลำดับที่สี่ดีนะได้กินผักบุ้งมีวิตามินเอด้วยตาจะได้หวานไงนะคะ ลำดับที่ห้า ลำดับที่ห้าใบโบกและใบบัวมีชีวิตใหม่ภูผาและน้ำใสก็มี อะไรใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันนะคะ ครบแล้วนะคะ ลำคำว่า ลำดับนะคะ อาจจะออกเสียงไม่ชัดนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะลำดับนะคะ ลำดับนะคะ ในธนาคารลำดับที่สามนะคะในธนาคารอากาศเย็นเฉียบเพราะมีเครื่องปรับนะเครื่องนะคะ เครื่องปรับนะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะเครื่องตรงนี้นะคะ ปรับ ค่ะขอบคุณที่รับชมและติดตามสวัสดีค่ะ